อืม มาตำหอยแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อตำหอยเชอรี่ตำหอยเชอรี่เนาะ มาซิมก่อนซิมก่อนว่าจะแซ่บส่ำเลย ว้าวมีแต่ตอนหอย นี่นั่งนี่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 ตอนหอยลูกตอนหอยนี่ เออเบิ่งชิมก่อน อืม
แซ่บหลาย
อืม
ให้ดีคิ้วก่อน
แซ่บ แซ่บนี่ยายไม่ต้องเติมเลยเลย
เหรอ
เออค่อยปรุงพอดีเลยไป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 เอาถ้วยมาแบ่ง
พี่พี่เธออยู่
เออชูมาคือๆค่ะ โอ้โห ของแซ่บ อาหารบ้านนา
เอาลูกคนหลังคุยไง
เออล้างตัวใหญ่มาเด้แล้วก็แบ่งให้ป้าต้อ มีผักฮุบผักหอมพี่น้องเอ้ย คุเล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  เห็นบ่เนี่ย หอยเชอรี่เนาะหอยเชอรี่เก็บอยู่ในหนองพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่เก็บอยู่ในหนอง พุ่นน่ะ แซ่บเพราะว่ามันปลาแดะแซ่บเลยปลาแดะแซ่บ เนาะ
คุณโทรทำไมได้
เออ
ถ้ามีเม็ดกระทิง คุยแล้ว
เออเสียดายไม่มีเม็ดกระถินเนาะ อืมอุ้ยเสียดายเด้ จ้องพักคกไว้ให้เราก็ได้บอก รัวเลยเลย
ใส่ถ้วย
ไปถ้วยบ่
ตักมันจะสุด ถ้ามันไม่มีน้ำน้ำมันอยู่ข้างล่างหมดหรอก
ว้าน้ำอยู่ ได้ใหญ่
ยังมัน นี่นี่นี่เอาตัวนี้จะใส่อะไร ล้างนะ
อืม ไก่เอิญนโมขึ้นมา
นี่เม็ดกระทิงโรยเลยเนาะ
ที่ได้มีเม็ดกระทุนเนาะ <laughs> เม็ดกระทุน <laughs> เม็ดกะทิ
เหลาแห้ง
น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ติดไว้แล้ว
ไป อันนี้ อันนี้ปิดไว้ให้เรา
จับเด้อ
เออ ปิดไว้ให้ปลาต่อ
เฮ้ย
ไปยายมาลูก
เฮ้ย
ยายมา ยายมาเออมากินน้ำกันมา
มา
มาเด้อมาเด้อเอาแก้วได้แบ่งให้แก้วนี่
ถึงมาเลยป้า
มาแล้ว
ป้า
เออเป็นยังหลานโตอยู่กินท่า
ป้า เราไปกิน กินข้าว
มามา กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ได้ไหม
จับกล้องให้มันถือก็รู้ถือนะกินนะเออ พี่น้องจะได้กินน้ำกัน ป๊าบโอ้ไปมุมตั้งนั้นลูก เออมุมตั้งนั้นเดี๋ยวกิน แม่ซิมก่อนเด้อ แม่ซิมก่อนมันแซ่บแซ่บอะไรกินแต่รสเลย ว้าว เส้นข้าวปุ้นใหญ่ๆเนาะ
แต่มันสิแข็งให้ได้กูพอดี ฉันว่าคนเดียวก็งอกเทิงมาดิกูดังให้เลยคนเดียวกู
แซ่บหลายบ่ เฮ้ยหนาวเด้
เด้อพี่น้องเด้อกินกันเด้อ มือกองมาจังกินมือกองอ่ะนั่งหันก่อน
มือกองให้
วายมันกองบริกินข้าวบริตาย เป็นชละ
ปลา
มามือกองกินกัน
พ่อมาชิมกับ
ไว้เลย
สุขสาม
ไอ้แม่เจ้าลงกระต้าค่ะว่
กระตากระตาข้างให้
โอ้ยไป
มา
มาไว้มาไว้
ไอ้ลูก
อืมครับกอง
เออ
แล้ว
อะไรจะมามาติดตาม แล้วเธอจะเป็นแต่ชิมไม่เป็น
เฮาเต้สิดังเฮาเต้สิดังให้ดำหน้าแข้ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยอย่าเป่า
ไปไปนั่งนี่
มามานี่ฮะมากินตำกระปุ้นค่ะไม่แซ่บ
ให้เรียวแล้วไหม
ฝนตกบรรยากาศได้ดีพี่น้องแล้วก็ตำกระปุ้นพร้อมมื้อนี้เนาะ พอเลอะเยอะกะมานะแม่ไพว่าเด้อมากินน้ำกัน
เอาดิไปให้ต่อกินข้าว
อันนี้ข้าวพี่ข้าวพี่เออ
คือเอทีแค่
เออโมก
โอ้ คุณหยอดชอบนะก็ได้
หนาวเนาะ อ่าลงมือลงมือได้จ้ะกินเลยกินเลยจ้ะ
ให้นะ ทำให้ได้ป่ะ สุดยอดเลย
โอ้ย ช่องพ่อแม่บุกเต็มที่ดำนา
จะมูเลยป้า
ขนาดแม่ลูกอ่อนได้นั่นยังเก่งกว่าผู้ไม่มีลูกเนาะ ป้าตัวไม่ยอมเงินเลย อืม
เออเออ ดำน้ำไม่ทิพย์
ฮะเมื่อวานดำนาปีกายดำนาที่เนาะ
เอ้ยดำน้ำไม่ทิพย์เป็นห้าง
กินกินกิน
กะมันดำที่แล้วไป
กินกินตำกระปุนตำกระปุน เอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ร่างเลย
ทุกบ้าน เนาะมากินนะแม่แพรวาเด้อ
ป้ามาเอากระดำต่อเลยบ้าน มัดกาสิมันลงกาเลย มันได้ชามัด
อืม สิแล้วเหรอบ่ สิแล้วแหละ
น้องฮุกให้ที่ให้นะ
บ่ว่าพื้นนั้น หน้าดำในลุ่มนี่สิแล้วแหละ ยังบ่ เฮ้ยนางแพร่ไปเอิ้นว่าป้าอยู่ในเชอป้าดำหน้าว่ะ เออกินก้อนกินก้อน อืมกินโลดดับตำกระปุ้นยังอยู่นั่นเต็มโถยพุ่น
กาสิมัดละ
ตำกระปุ้นเซอร์หัวหอยเซอรี่ เนาะใส่หัวหอยเซอรี่
ฝนตกฝัดมาเต็มเลยจ้ะ
ดำอ่อนอยู่บ่ฝนตกเหรอ ประมาณจักมัดการ
พอละให้ถึงรับเช้า
อันตัวราคาทิ่มไว้บ่เออ
ตัวนั้นมันแข็งมันยังไม่ได้สิมันเยอะเอ๊ะ
จะได้เย็บไหมอี ขาดไหม
เทิงอ่อนได้แต่เทิง
<coughs> หน่อไม้หน่อไม้ยังไม่พดบ่หน่อไม้ลงมากินได้เลยกันพดนะ
มันเจ็บมือค่ะ
กิน กิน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 นะกินน้ำกันกินน้ำกันกินโลด
โอเคอิ่ม
อืม
ตอนนี้คือก็
ไม่ได้ <laughs> ตักกินไม่ได้
ไม่ได้
กิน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 เนาะ
เราก็ได้ห้าร้อยปลายบอกเป็นพันปลายได้แต่นะฮะนะ ตัวห้าห้องโอ้โอ้มันพันกว่าแล้วนะ
อืม
อืม
ฝนตกเฮ้ยฝนตกชาวนาเฮาก็ดีใจเฮาจะได้นำเจอ ได้นำเจอให้หน้าบัดนี้ปิดไว้เลยนำตุ้นไว้เลยเนาะพองเนอเนาะ
อืมเลย
โอ้ข้าวมันใหญ่ตุ้นเลยบัดนี้นะ
นำเลย
ให้นะก็งามไม่ได้พองเนอแต่เก้านั่นงาม พูนให้คุณเคียวอุ้มทุ่ม
ถ้ามาคามันง่ายคนนี้พูดเลยค่ะ
พ่อชิงต่อว่าว่า สิซื้อซอบนึงมาเชิญลุงบอกมื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นแล้วก็หาบเขาลงไปเชิญ แม่นเชิญส่งหาบผู้บ่แล้วหาบมื้อนั้นน่ะ แล้วว่าซื้อมาเชิญซื้อมาเชิญ พักแล้วว่าแต่ว่าเชิญกาก้อนอันเชิญนางก้อนแล้วว่า
เรื่องของข้าวกูนี่บ่
ฮะ
ข้าว
คุยข้าวอยู่ในไหนเนี่ยเอาไปเชิญไหม
เริ่มแรง
เออ
เรา
เออเพิ่นไปเชิญนะเรา
น้ำเหลือเลย
ชอบนั่งกับพ่อเขาค่ะ
อืม
เฮ้ยใช่มันมาจ้ะ
เบิ่งสิบาถ้วยนะมาเทก่อนเด้อ กินน้ำกัน เดินก่อนอ้าวบรรยากาศ พี่น้องฝนตกฝนตก
โง่งามเนี่ยเที่ยวแล้ว
ไม่ว่าก็มือมันงามแล้ว
ฝนตก เนาะฝนตก อันนี้ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้หน่อไม้บงหวานอันนี้หน่อไม้บงหวาน
เยอะไปเยอะ
คือน้ำพดละกินได้เลยเนาะตัวนี้น้ำพดละกินได้เลยพี่น้องเอ้ย เนาะนี่
บอกอยากน้อย
ซุ่มไผ่เฮา
มีผู้งามเขางามมันพวกไปเริ่มตุ่นเหรอ
ซุ่มไผ่เฮาเฮอ เออมันเดือดๆแล้วมากินกับ
ได้เหรอ
แจ่ว
เรื่องเราตุ่น
กับแจ่วปลาดุกนาเนาะแจ่วปลาดุกนาแล้วก็
ไม่ได้ก็เลิกเขา
โอ้ยห้องครัวแม่แพวาคือสิหกแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไม่แต่เมาอย่างนี้ เดินนอนแบบนี้
ตำกระปุนเซอร์เซอร์หอยเซอรี่พี่น้อง
อย่างที่
ตำกระปุนเซอร์หอยเซอรี่เนาะ
แต่ก็ไม่มัน
หอยเซอรี่หอยเซอรี่
เนี่ย
กินหลายคนแซ่บเบิ่ง
มันมืดแล้วบอกเรา
พี่น้องมากินข้าวห่วมพา มีพี่น้องมากินข้าวนอกกันคู่มือคู่มือ
มืดแล้ว
เนาะกินไปเลยก็แซ่บกินหลายคน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเนาะมากินข้าวนำแม่แพรวาเนาะ
มองใหญ่ มันความงำนะ ขาดสติ
นี่เทลง
จุดมาแล้ว